สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านครับผมดานะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับและนี่คือรายการ Forex Racing ครับประจำภาคเช้านะครับของวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวันนี้ก็สุดสัปดาห์แล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีการบ้านมาฝากหนึ่งคู่เงินนะครับ ช่วงท้ายสัปดาห์นะครับเป็นคู่ของ NZDCAD นะครับ Time Frame Day นะมองชุดนี้นะครับผมจะโฟกัสที่ชุดนี้แล้วราคาผมนับสวิงราคาแบบนี้นะ ขึ้นพักนะครับทะลุแล้วก็พักอีกรอบนะครับแล้วก็ทะลุนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีการขึ้นพักทะลุสองรอบแล้วนะครับ จุด Hedging ก็คือผมจะใช้ Higher Low ก่อนหน้าก็คือเป็นจุดนี้นะครับเป็นจุด Hedging นะครับ ก็จะใช้เป็นคำสั่ง Sell Stop นะครับที่ราคา ศูนย์จุดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งแปด นะครับตั้งห่างจากปลายไส้ตรงนี้ประมาณร้อยจุดนะครับ โอเคใน Time Frame Day เรามองเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็ราคาณตอนนี้ก็เริ่มลงมาในโซนกลับตัวที่เราคาดการไว้แล้วนะครับ ส่วนกรอบราคาของโซนกลับตัวตัวนี้ ที่ผมรับความเสี่ยงได้นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสี่จุด หกร้อย จุดนะครับประมาณหกร้อยจุด อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเราเราลองไปหาจุดเข้าในหนึ่งชั่วโมงกันนะครับ สำหรับในหนึ่งชั่วโมงนะครับในหนึ่งชั่วโมง อาร์ เอส ไอ มี oversold หรือยังเอ่ย เราเล่นเป็นขาขึ้น อาร์ เอส ไอ ยังไม่มี oversold เลยนะ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแผนของเราก็คือเราจะรอ อาร์ เอส ไอ เนี่ยให้เขา มีเอ่อ oversold ก่อนนะครับ ถ้ามี oversold เมื่อไหร่เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาดูการกลับตัวของราคานะครับ การกลับตัวของราคาก็คือรอจนกว่าราคาเข้ามาในโซนแล้วเมื่อไหร่ที่มีการขึ้นพักทะลุแบบนี้ นะครับ แล้วจังหวะที่เขาย่อจุดนี้เราถึงจะวางแผนออกออเดอร์ buy ขึ้นไปนะครับแล้วในกรณีที่ออกหนึ่งล็อตก็เหมือนเดิมครับ ที พี ก็เอาไว้แค่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยจุดก็พอหรือว่าแนวต้านเดิมตรงนี้ นะครับ ส่วนการกลับตัวก็มีสองแบบหลักๆนะครับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการกลับตัวสองรอบนะครับก็มีการขึ้นพักทะลุพักทะลุ แล้วก็พักแบบนี้นะครับ จังหวะพักชุดนี้เราถึงจะได้ buy นะครับและ ที พี ก็เหมือนกันนะครับหนึ่งร้อยถึงสองร้อยจุดจากจุดทุนหรือว่าถึงแนวต้านเดิมก็พอนะครับ ก็ สำหรับแผนวันนี้ก็ลองไปวางแผนแต่ว่าอย่าลืมนะครับต้องครบองค์ประกอบทุกอย่างนะ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย อาร์ เอส ไอ ต้อง oversold ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องมีการกลับตัวราคาในโซนด้วยค่อยพิจารณาวางแผนออกออเดอร์นะครับ โอเคผมจะทำเส้นคาดการณ์คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามาอัปเดตกันอีกรอบนะครับว่ากราฟเขาจะไปในทิศทางไหนนะครับอย่าลืมคำนวณ เอ็ม เอ็ม ทุกครั้งนะครับก่อนที่จะออกออเดอร์นะ สำหรับเช้านี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ